ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ 4 พฤศจิกายน 2565 นะ ตามเวลา <coughs> ในประเทศไทยเป็นวันศุกร์นะ ช่วงนี้นะผมได้พูดเรื่อง ประเทศจีนเยอะนะ จริงๆเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ย อาจจะทำให้คนเข้าใจว่าดร.นี่มีอคติมากเกินไปหรือเปล่า นะ ผมก็นั่งพิจารณาตัวเองนะชัดๆว่าเป็นยังไงเนี่ยนะ แล้วจริงๆอ่ะไม่ต้องไปนั่งนึกเยอะเพราะว่ารู้อยู่แล้วทุกครั้งที่จะพูดเนี่ย เวลาผมพูดเรื่อง ประเทศจีน ผมหมายถึง จีนคอมมิวนิสต์หมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนซึ่งเป็นคนคุมนโยบาย นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเวลาผมพูดระวังจีนระวังจีนเนี่ย ผมก็พูดอยู่หลายครั้งว่าคนจีนประมาณ 1,400 ล้านคนเนี่ย มันมีทั้งคนดีและคนที่ไม่ดี มีคนที่เข้าไปในประเทศไทย <coughs> อย่างใสบริสุทธิ์นะ แล้วก็ไปทำนะ <coughs> ทำมาค้าขาย โดยธรรมชาติแล้วก็เป็นธรรม นะ แต่ที่มันเป็นอันตรายเนี่ยนะเวลาผมพูดเนี่ย หมายถึงลักษณะที่เข้าไป โดยเป็นแผนของ รัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนมันเป็นการเมือง แล้วเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะไปครอบงำไปครอบครอง นะมันไม่ได้ใสบริสุทธิ์แบบธรรมดาทั่วไปแล้วแรงหนุนการเงินการทองมันมากกว่าปกติ แล้วนี่นอกจากเป็นตัวแทนธรรมดาตรงๆจากรัฐบาลแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มทุนที่ รัฐบาลสนับสนุนและให้ไปนะ ทำอะไรก็ว่ากันอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนโดยตรง แต่ทั้งหมดเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ปล่อยให้ทำโดยที่ นะครับไม่มีผลประโยชน์ การควบคุมต้องเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะนโยบายใต้รัฐบาลสีจิ้นผิงเนี่ยวันนี้ต่ออำนาจไปอีก5 ปีเนี่ย ชัดเจนว่ายิ่งจะคุมกลไกทุกอย่างเขาเรียกว่า weaponize นะ weaponize corporate ต่างๆเนี่ย คือเอามาเป็นอาวุธ วันนี้ยิ่งจำเป็นต้องระมัดระวัง แล้วแพทเทิร์นที่เราได้เห็นทั่วโลกเนี่ย คือมันไปในลักษณะที่ไปครอบงำ ไปครอบครอง ลัทธิล่าอาณานิคมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันจบไปหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ลัทธิล่าอาณานิคมแบบใหม่เนี่ยต้องใช้คำนี้เลยเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นในรูปร่างของการ แข่งกันทางวัฒนธรรมนี่มานานละ แต่ไม่พอหรอก วันนี้ทางการทหารเนี่ยมันไปยึดกันลำบาก สิ่งที่ทำคือ ใช้ อาวุธแบบซอฟต์พาวเวอร์คือทางด้านเศรษฐกิจคือยึดครองทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อยึดครองเศรษฐกิจแล้วทุกอย่างมันก็นะตกเป็นของ เราอยู่แล้วเนี่ย เหมือนกับเจ้าสัวในหมู่บ้านนะ ที่หมายปองสาวสวยลูก ชาวนาจนๆคนหนึ่ง ก็หาทางเข้าใกล้ๆ <coughs> หญิงสาวไม่รับเนี่ย ก็ต้องหาทางเข้าทางพ่อทางแม่เอาเงินไป ให้ยืมให้อะไร ท้ายที่สุดมาก็จะได้รวบหัวรวบหางนะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ และเมื่อเราพูดเรื่องเศรษฐกิจปากท้องก็คือปัจจัยการผลิตและท้ายสุดลงมาที่เรื่องที่ดิน ผมเตือนเนี่ยนะเพราะเห็นข่าวในหลายประเทศ เรื่องของการเข้าประเทศแล้วเนี่ย นะเข้าไปครอบครอง แผ่นดิน นะไปครอบครองจุดยุทธศาสตร์สำคัญและท้ายสุดก็รุกคืบไปถึงขนาดยึด นะเหมืองแร่เหมืองทองคำเหมือง น้ำมันนะ อะไรประมาณเขาเรียกหลุมน้ำมันบ่อน้ำมัน เมื่อรู้ก็เตือน นะ นี่เวลาเตือนไปแล้วเนี่ยก็จะมีพี่น้องที่เชื้อสายจีน นะ ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนแล้วเรื่องนี้ก็พอเข้าใจได้นะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่ มองเห็นโอกาสจากการเข้ามาของประเทศจีน นะ ก็ได้วางแผนเรื่องต่างๆนะ แล้วแน่นอนนะถ้าใครจับประเทศจีนได้เนี่ยมีช่องทางเข้าไปได้มันก็คือโอกาสทำมาหากิน นะ คือโอกาสที่ใหญ่เลยนะแล้วก็ที่จริงก็ต้องบอกให้ชัดอีกทีว่า สำหรับประเทศจีนเนี่ยยังไงเราต้องทำมาค้าขาย ยังไงเนี่ยเรา จะบ้าเหรอที่เราจะไม่คบค้ากับคนจีน เราคบค้ากับทุกคนทั่วโลก แต่นโยบายการเปิดประเทศชนิดที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่า นะชาติอื่นๆเนี่ยมันคงไม่มีใครอยากจะมาเอาหรอกอเมริกาเนี่ยไอ้เรื่องจะไปเอาแผ่นดินไทยเนี่ยนะ มันเกินความจำเป็นเขาอะเพราะที่ดินเขามีพร้อมนะ มีพร้อมแต่ถ้าเกิดเปิดอย่างนี้ก็ต้องมาแข่งกับจีนนะแน่นอนแข่งกันแน่รับรองได้เลยนะแล้วเงินทองเขาเยอะแยะมหาศาลประเทศไทยเนี่ยเอาแผ่นดินมาขายนะ เอาไร่ละ40 ล้านเนี่ยคุณเชื่อไหม ต่างชาติสามารถจะซื้อได้ทั้งหมดเลยนะมีกี่ไร่ก็แล้วแต่เนี่ย แล้วใครไม่อยากอยู่ประเทศไทย เพราะนั้นเนี่ยนะเวลาผมพูดเรื่องเหล่านี้นะ ผมกำลังจะบอกนะพี่น้องคนเชื้อสายจีนที่มีความสัมพันธ์กับประเทศจีนแล้วก็รู้ดีว่าในด้านดีๆนะมีอยู่ นะท่านไม่ได้มองในมิติการเมืองแล้วจริงๆอ่ะความเป็น เผ่าพันธุ์เดียวกันทีมลาวแข่งกับ ทีมอิรักอย่างนี้เราต้องเชียร์พี่น้องลาวเรา อย่างนี้เป็นต้นมันเป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ต้องแยกนะครับ คนจีนจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่มาเสื่อผืนหมอนไปเมื่อก่อนนู้น กับคนจีนที่กำลังจะทะลักเข้ามาและได้ทะลักเข้ามาในช่วง10 ปีหลังเนี่ยจริงๆนะ 30-40 ปีแล้ว มันคือการลัทธิล่าเมืองขึ้นนะมันอยู่ในแผนนั้นนะ ยุทธศาสตร์ของจีนที่จะครองโลกแล้วจะต้องมายึดบริเวณย่าน นะ เอเชียเราเนี่ยโดยเฉพาะเอา พม่ากับไทยนี่เป็นนะสองขาอย่าง เพื่อจะได้จิกกิน นะเพราะฉะนั้นคนจีนที่เข้าไปในประเทศไทยในยุคหลังนี้ เชื้อสายจีนอาจจะไปแปลงสัญชาติอะไร เทียบไม่ได้กับคนจีนที่อยู่นะในประเทศไทยมาหลายรุ่นคนนะทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองพูดภาษาไทย นะครับคือมีความเป็นคนไทยมีศักดิ์และสิทธิ์ในความเป็นคนไทยเท่ากัน นะกับคนไทยอื่นๆผมเองก็ไม่ได้เชื้อสายไทยนะ ผมเชื้อสายเมืองเชื้อสายมอญเชื้อสายกะเหรี่ยงเชื้อสายอะไรไม่รู้ละ นะไม่ได้เป็นไทยแบบไทยๆที่เรามองว่าไทยภาคกลางอะไร มีพี่น้องอีสานที่ก็ไม่ได้เรียกว่าไทยเรียกว่าลาว นะ มีมอญมีกะเหรี่ยงมี นะพี่น้อง มาลายูอะไรเงี้ย แต่เราทุกคนนะมีศักดิ์และสิทธิ์ความเป็นคนไทยเท่ากัน เวลาผมพูดในเรื่องปัญหาบ้านเมืองการโจมตีรัฐบาลนะอย่างที่พี่น้องมองเนี่ย คนบางคนที่โลกสวยเพราะได้ประโยชน์จากสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ย ก็มองไม่เห็นภัยร้ายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองและลูกหลาน นะอาจจะมองว่าผมเนี่ยโอ้ด็อกเตอร์สร้างความแตกแยกนะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มานั้นคิดอย่างนู้นอย่างนี้ ผมจะได้ประโยชน์อะไรจากการเนี่ยตรงนี้ ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยเวลาที่เผด็จการมันอยู่ในอำนาจมันไม่อยากเสียอำนาจเนี่ยมันจะบอกว่าต้องสามัคคีกันต้องปรองดองกันกษัตริย์อยากจะอยู่ต่อก็บอกว่าทุกคนปรองดองกันใต้ร่มพระบารมีทหารอยากอยู่ต่อก็บอกต้องเคารพกฎหมาย แต่สถานะที่พวกเขาอยู่นั้นมันอยู่ในสภาพที่มันไม่สามารถนำพาประเทศไปสู่ทางที่ดีขึ้นได้ ประโยชน์มันมีให้หาได้ตลอดนะครับ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งแกเข้ามานะ ใน Facebook ผม แล้วก็แบรนะมาแบบนะผมก็เลยเข้าไปดูรู้ว่าเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ทำงานทางด้านสถาบันการศึกษารับซื้อขายสินค้าจากประเทศจีน ดูสภาพแล้วก็ไม่ใช่คนชั่วคนเลวอะไรนะ แต่ว่าไปคบค้ากับคนจีนชัดเจนคงมองหาช่องทางแล้วก็เข้าใจว่า ไม่แน่ใจว่าลึกๆเนี่ยมีอะไรนะสัมพันธ์กับคนจีนไปกินข้าวโต๊ะจีนอะไรกันนะไปร่วมประชุมสมาคมรู้จัก ไม่รู้หรอกว่าลึกขนาดไหน แต่แบะเข้ามาแล้วผมนั่งดูเนี่ยก็ประมาณจะมองว่า นะ ต้องสามัคคีประเทศชาติจะได้เดินหน้ากันไปได้นะร่วมกันช่วยกัน คือพวกโลกสวยอย่างนี้นะ บางทีมันต้องด่ามั่ง นะผมก็เลยบอกว่านี่นะ ผู้หญิงที่เห็นแก่เงินนะ เงินมา ผ้าหลุดเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าหลงเงิน เพื่อจะได้เงินเนี่ย อะไรก็ยอมหมด แต่ผมไม่ได้ว่าคุณด็อกเตอร์ท่านนั้น พอรู้ว่าเธอน่าจะดูแล้วก็ดูแล้วก็เป็นคนดีตั้งใจทำมาหากินมองหาโอกาสแล้วคนไทยไม่ผิดที่จะจ้องทำประโยชน์นะ หรือทำการค้าขายกับจีน บ้าเหรอที่เราจะไปตัดตีนตัดมือเรา แต่ว่าต้องเข้าใจโครงสร้างว่ารัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลที่เจ้าสัวหนุนหลังอยู่ แล้วเจ้าสัวเนี่ยเขางับผลประโยชน์ไว้เยอะแล้วเขากำลังจะถ่ายเทให้ตัวแทนจากประเทศจีน ไอ้ส่วนที่เราได้เล็กน้อยเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็มองแล้วก็คิดว่างั้นเราก็อยู่เฉยๆเพราะท่านเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ นะผมนึกถึงสมัยตอนที่ <coughs> ผมเป็นเด็กนะ ที่บ้านยากจนนะ ไม่ได้จนแบบไม่มีจะกินอะไรงั้นแต่ว่าไม่มีเงินเงินฝืด นะมีไร่มีนามีข้าวกิน ก็ถือว่าในหมู่บ้านก็ไม่ได้เป็นนะถ้าแบ่งกลุ่มก็คืออยู่ระดับบนนะ แต่มันเงินมันฝืด จำได้มีพ่อค้ายาสูบยาขืนนะยาสูบแบบเมืองบ้านๆเนี่ย ก็จะมาไล่ซื้อนะ แล้วก็ซื้อเสร็จก็เอาไปขายต่อในราคาที่แพงขึ้นก็เป็นพ่อค้าที่มาอย่างเงี้ย เขาก็สืบดูก็นะเวลาพ่อค้าจากอีสานมาเนี่ย เขาก็จะมาพักที่บ้านผมคอยติดต่อทั้งนั้นไม่รู้จักกันติดต่อกัน มาถึงปุ๊บก็บ้านผมก็จะได้นะดูแลอาหารการกิน แล้วพาไปรับยาอะไรมาประสานงานเสร็จแล้วก็เอายามาฝากไว้ที่บ้านถึงเวลาก็ขนกลับไปนั้น เราก็เป็นคนดูแลตรงนี้ นะ เพราะฉะนั้น เมื่อเขามาเนี่ยนะ อาหารการกินเขาก็จ่ายเงินให้เอาไปใช้ซื้อข้าวซื้อของมากินทำกับข้าวเลี้ยงเขา พอเขาจะกลับไปปุ๊บก็เอาเงินค่าตอบแทนให้ เงินมาเนี่ยนะโดยสภาพธรรมดาเนี่ยพอได้เงินเนี่ยเรามันขัดสนเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันดีจังเลยเราก็อำนวยความสะดวกเราก็ยกย่องเขานะ อาหารการกินอะไรให้ดีหมด เนี่ย เงินมันมีอิทธิพลอย่างนี้ นะแต่ว่าเราจะต้องดูนะว่ามันเป็นอันตรายหรือเปล่า สมมุตินะมันไม่เคยเกิดขึ้นนะถ้าสมมติมาแล้วนะทำท่านะ ไม่ดีกับนะ หลานสาวน้องสาวอะไรเราพี่สาวเราอะไรเงี้ย อันนั้นนี่ไม่ได้ละนะไม่ได้ มันมีภัยมาเหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง จับตา ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ได้แล้วมองไม่เห็นภัยที่ตามมาแล้วภัยจากการที่ประเทศไทยกำลังเปิดอาซาอย่างเงี้ย แล้วปล่อยให้เขาเข้ามาทุกทางแล้ววันนี้นะมันมีแผนที่หนึ่งซึ่งผมไม่ทราบที่มาหรอกนะ นะซึ่งแผนที่นี้นะฮะ ไม่รู้ว่า เขาได้มายังไง แต่ว่าดูคร่าวๆก็คือว่าแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ย นะมันมีต่างชาติ เข้าไปตั้งหลักปักฐาน ค่อนข้างจะเยอะ ทำมาหากินกันประเทศไทยเราเนี่ยเป็นชาติที่ใจดีใจบุญสุนทาน นะครับซึ่งก็เป็นจุดแข็งของเรานะ แต่ถ้ารัฐบาลไม่ปกป้องแล้วคนไทยก็อ่อนศักยภาพโดยเฉพาะ8ปีที่ประยุทธ์อยู่เนี่ยอ่อนเปลี้ยไปหมดที่ดินก็จะขายให้เขาพอเขามาดีด้วยหน่อยเขาขอแต่งงานเขามาจีบลูกสาวเอาหมดเพราะ คือคนมีเงินมันดูดีกว่ามีเงินเสียงดังกว่าแล้วเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง นะที่ผมบอกเงินมาผ้าหลุดนะ รักไม่รักไม่รู้แต่เฮ้ยมันดีมันดีกับพ่อแม่เรามันมีเงินมาให้แต่งงานเลย ถ้าเขาเป็นแต่งงานปุ๊บนะ เอาเงินอยู่รู้จักผู้คนเอาเงินยัดใต้โต๊ะ แปลงสัญชาติได้ทีนี้ก็คือได้ครอบครอง นะแผ่นดินในนามคนไทยนะแต่เป็นนอมินีให้ประเทศอื่น อย่างนี้มันเกิดขึ้นนะพี่น้องอย่าปฏิเสธเลยมันได้เกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ยนะผมมาอยู่ตรงนี้เพื่อจะบอกว่า ผมไม่ได้มีอคติแบบบ้าคลั่งนะ แต่ในเรื่องการเมืองการปกครองเนี่ยผมไม่นิยมการปกครองแบบเผด็จการคอมมิวนิสต์ผมไม่เอา นะชัดเจน คือผมเนี่ยประชาธิปไตยเชื่อมั่นว่าประชาชนเนี่ยต้องมีศักดิ์และสิทธิ์นะบ้านเมืองเป็นของทุกคนจะมาอ้างเป็นคนดีตั้งพรรคขึ้นมาแล้วก็จะไล่คุมคนทั้งประเทศเนี่ยไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องมาขึ้นกับประชาชนให้ประชาชนตัดสิน คือผมเนี่ย pro democracy ไม่ใช่ pro communism มันชัดเจนนะเรื่องนี้ แล้วผมไม่เชื่อว่าประเทศจีนจะกลายเป็นมหาอำนาจได้การจะคบหากับประเทศจีนต้องระวังเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะล่าอาณานิคมยุคใหม่ นะครับเรานะไม่ต้องไปเป็นใต้ฝุ่นอะไรใครหรอก ไม่ต้องไปเป็นลิ่วล้อใคร แต่ผู้นำเราต้องฉลาดแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าไม่เข้มแข็งเนี่ย แล้วมันจะเป็นภัยเนี่ย ลูกหลานเราวันข้างหน้ามันจะไม่มีแผ่นดินอยู่เอา นะครับผมเป็นห่วงนะเพราะนั้นอยากชี้แจงให้พี่น้องได้เข้าใจ นะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ